สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ ทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกยอดวิว ขอบพระคุณทุกช่องทางนะคะ ที่ติดตามกันนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ค่ะมาแล้วอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ถือว่าเป็นเครื่องรางยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะคะ ไม่ว่าจะรูปทรงแบบไหนตะกรุดจะเล็กสั้นยาวขนาดไหนนะคะ ก็มีหลายหลายท่านเนาะที่ชอบนะคะ เกี่ยวกับเครื่องรางนะคะ ที่เป็นตะกรุดเนาะสำหรับรุ่นนี้ค่ะเหมือนด้านหน้านี้เลยที่เห็นกันด้านหน้านี้นะคะ ก็คือตะกรุดไร้พ่ายนะคะ ถล่มเซียนบ่อนนี่ของ ครูบาแบ่งนะคะ วัดบ้านตโนดที่จังหวัดนครราชสีมา ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิดังนะคะ ของอีสาน ก็อยากจะบอกว่า มีหลายท่านนะที่สะสมวัตถุมงคลของ หลวงพ่อเนาะของครูบาท่านนะคะ ตะกรุดรุ่นนี้ค่ะ นี่เลยตามด้านนี้เดี๋ยวน้องปาจะหยิบให้ชม ลักษณะก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีความยาวของตะกรุดนะคะ ก็คือ 1 นิ้ว ถือว่าตะกรุดรุ่นนี้เนี่ยจะเน้นมวลสารทางด้านมหาโภคทรัพย์ค่ะ มหาโชคลาภนะคะ มหาลาภมหาสมบัติเนาะเน้นปลุกเสกนะคะ ด้วยมนต์ไร้พ่ายชนะ10ทิศ แบบว่าแรงๆเน้นหนักไปทางเสี่ยงโชคเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ชอบเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ไปไหน ไปไหนมาไหนดวงดีดวงเฮงเนาะก็พิชิตเจ้ามือศัตรูพ่ายนะคะ ตามชื่อรุ่นเลยค่ะ เจ้ามือพ่ายส่งเสริมนะคะ ให้ดวงเฮง ให้เฮงเฮงนะคะเฮงเฮงปังปังนะคะ เรียกเงินเรียกทรัพย์ค่ะ ก็นำติดตัวติดกระเป๋าได้เนาะจะได้ไม่มีคำว่าแพ้ไม่มีคำว่าจนนะคะ ก็ไปไหนขอให้มีแต่ได้ไม่มีเสียเนาะ ได้มากได้น้อยตามแต่วาสนานะคะ ของแต่ละบุคคลเนาะของแต่ละคนนะคะ นี่ ก็จะเป็นอุดผงนี่เลยค่ะตามนี้เลยนี่นะคะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะ เป็นเนื้อตะกั่วอุดผงนะคะ แล้วก็เสกด้วยมนต์ชัยชนะ ครูบาท่านเสกนะคะ เสกด้วยมนต์ไร้พ่ายชนะ10ทิศนะคะ ก็มีเลขมีโค้ดเดี๋ยวปาซูมให้ อ้าวกลับหัว <laughs> ก็มีเลขมีโค้ดนะคะนี่แล้วก็มี ว่าครูบาแบ่งนะคะ มีโค้ดนะคะ นี่อาจจะตอกไม่เต็มเนาะครูบาแบ่งนะคะนี่เลย ก็มีเลขมีโค้ดนะคะ แล้วก็อุดผงอุดมวลสารด้วย นี่ นี่นะคะ ก็เน้นไปทางด้านเสี่ยงโชคนะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงค่ะ มีพี่ๆหลายท่านนะสอบถามนะคะ ตะกรุดของหลวงพ่อตะกรุดของครูบาท่านนะคะ มีเยอะอยู่นะ ตะกรุดของครูบาท่านทางร้านเกจิมหาเวทมีหลายรุ่นอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดอยากจะเน้นเรื่องความรักนะคะ เรื่องเมตตามหาเสน่ห์เนาะ ก็มีเยอะเลยค่ะ เยอะมากๆ หรือว่าจะเน้นทางด้านเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ เจ้ามือพ่ายนะคะศัตรูพ่ายนะคะ ดวงดีดวงเฮงก็มีเยอะค่ะ เป็นตะกรุดไร้พ่าย ตะกรุดเซียนบ่อนอะไรอย่างเงี้ย ทางร้านมีเยอะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวน้องปาจะนำมาอัดคลิปรวมนะคะ เตรียมแล้วค่ะ เตรียมเดี๋ยวเอาเป็นขุนแผนก่อนเนาะ ขุนแผนของครูบาแบ่งท่านก่อนนะคะ เพราะว่ามีพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยสอบถามเรื่องขุนแผนมามากเลยว่าขุนแผนทางร้านเนี่ย มีอะไรบ้างของหลวงพ่อเมียนของครูบาแบ่ง หรือว่าจะเป็นของเกจิท่านอื่นเนี่ยมีขุนแผนอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวจะพยายามทยอยนำมาอัพให้แต่ละเกจิเนาะแต่ละวัดนะคะ เดี๋ยวจะมารวบรวมให้ ส่วนตะกรุดด้านหน้านี้ตามนี้เลยนี่ เหลือเพียงเท่านี้นะคะ หมดแล้วหมดเลย เหลือเพียงเท่านี้ไม่มีแล้วค่ะ นี่ ก็เกี่ยวกับอย่างที่ปาบอกเนาะเกี่ยวกับเรื่องด้านมหาโภคทรัพย์นะคะ มหาโชคลาภ รัวๆกันไปเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆลูกค้า <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลย นี่เลย ไลน์เข้านะคะ ก็พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อนะคะ ไว้ที่ <laughs> มัวแต่อ่านข้อความที่ลูกค้าส่งเข้ามา ก็จะทิ้งลิงก์ค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ว่าให้ติดต่อช่องทางไหนได้บ้างนะคะ เพื่อที่จะจองเนาะหรือว่าจะเช่าวัตถุมงคลค่ะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ คอมเมนต์แรกเลยน้องปาปักหมุดเอาไว้นะ ก็ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทสวัสดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe และแตะที่กระดิ่งนะคะสำหรับช่องทาง YouTube นะ อย่าลืมนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ